สวัสดีครับประมุขการยางสองห้าสามสองนะครับวันนี้จะพามาชมยาง รถไถขนาด แปด สี่สิบแปด นะครับเป็นของยี่ห้อ Apollo นะครับ ยาง Apollo เป็นยางที่ผลิตในประเทศอินเดียนะครับ แต่โรงงานเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ และก็ส่วนยางรถยนต์ก็จะมี ผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นยางรถไถนะครับนำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับ อินเดียก็ค่อนข้างได้ขึ้นชื่อเรื่องยางรถไถรถบรรทุกค่อนข้างที่จะทนมากนะครับ Apollo เอฟ เอ็กซ์ สองหนึ่งสองนะครับโครงสร้างแบบไนลอนนะครับ เนื้อยางค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ตัวนู้ตัวนี้ระบุชั้นผ้าใบเทียบเท่ามาที่ หก พี อาร์ นะครับ Apollo ตัวนี้มีรับประกันคุณภาพถึงห้าปีนะครับนับนับจากปีผลิตนะครับ ตัวนี้เป็นยาง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เนื้อยางดอกยางถี่นะครับ เนื้อยางดอกยางค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ถี่นะครับ แล้วก็ดอกยางเขาออกแบบมาเพื่อ ให้สลัดโคลนออกจากร่องยางนะครับ เป็นร่องเฉียงเฉียงแนวตรงนะครับไม่ได้โค้งนะครับ เขาบอกว่าเพื่อที่จะสลัดโคลนออกจากร่องยางให้ ยางมีแรงตะกุยอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงตรงแก้มยางก็จะมี เป็นร่องสำหรับ ป้องกันแก้มยางบาดเบียดนะครับ ดอกยางจะล้นออกมาจากแก้มยางนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกัน แก้มยางบาดเบียดนะครับ ยาง Apollo ตัวนี้เป็นรหัสลายดอก F เอฟ เอ็กซ์ สองหนึ่งสองครับ จะมีจำหน่ายขนาด แปด ขีดสิบแปด แปด ขีดสิบหก แล้วก็ เจ็ด ขีดสิบหก นะครับสำหรับสำหรับลายดอกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ตำแหน่งล้อหน้านะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ